นิยายสั้นเรื่อง แสงธรรมกลางป่าลึก ในป่าลึกที่เงียบสงัด มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อบ้านป่าแสงจันทร์ ผู้คนในหมู่บ้านต่างดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความเชื่อ และความกลัวต่อผาซ่อนเร้น หน้าผาสูงชัน ที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก ทุกคนเล่าขานว่า ใครก็ตามที่พยายามปีนขึ้นไป จะพบสิ่งที่อาถรรพ์ และไม่มีวันได้กลับลงมา ทิว ชายหนุ่มผู้รักการผจญภัย และมีจิตใจใฝ่เรียนรู้ เขามักตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิต และความทุกข์ที่เขาเห็นรอบตัว ทำไมคนเราต้องทุกข์ ทำไมบางคนถึงมีชีวิตที่ดี และบางคนต้องดิ้นรน คำถามเหล่านี้ทำให้เขามุ่งมั่นที่จะค้นหาคำตอบ เมื่อเขาได้ยินข่าวว่า บนยอดผาซ่อนเร้นแสง มีพระธุดงค์ผู้บรรลุธรรมอาศัยอยู่ เขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปพบ แม้ชาวบ้านจะเตือนถึงอันตราย แต่เขากลับตอบอย่างมั่นคง ถ้าความจริงอยู่บนนั้น ข้าก็พร้อมที่จะไปค้นหา ทิวออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึก โดยมีเพียงเสบียงเล็กน้อย และความมุ่งมั่นในใจ ระหว่างทาง เขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งสัตว์ป่า หนามเถาวัลย์ และความมืด ที่ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว ในคืนแรก เขาเจอกับชายแก่ลึกลับ ที่นั่งอยู่ข้างกองไฟ ชายแก่ถามเขาว่า เหตุใดเจ้าจึงอยากปีนขึ้นผาซ่อนเร้นแสง ทิวตอบว่า ข้าอยากหาคำตอบของชีวิต อยากรู้ว่าทำไมเราถึงต้องทนทุกข์ ชายแก่หัวเราะเบาๆ ก่อนพูดว่า การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงขา แต่ต้องใช้หัวใจที่พร้อมจะปล่อยวาง หากเจ้ายังยึดติดกับสิ่งที่เห็น และสิ่งที่อยากได้ เจ้าจะไปไม่ถึงจุดหมาย คำพูดนี้ทำให้ทิวฉุกคิด และเขายังไม่เข้าใจความหมายอย่างถ่องแท้ ระหว่างการเดินทาง ทิวพบเจอผู้คนหลากหลาย ที่ให้บทเรียนชีวิตแก่เขา หญิงชราแบกถุงข้าว หญิงคนหนึ่งแบกถุงข้าวหนักอึ้งขึ้นเขา แม้จะดูอ่อนล้า เธอกลับยิ้มอย่างอิ่มเอม เมื่อทิวถามว่าเหตุใดเธอถึงไม่พัก หญิงชราตอบว่า ข้าไม่ได้แบกมันหนัก แต่แบกเพราะข้ารู้ว่า มันจะช่วยเลี้ยงดูครอบครัวข้า ความสุขไม่ได้อยู่ที่น้ำหนัก แต่อยู่ที่ใจที่เต็มไปด้วยความรัก แล้วทิวก็พบชายหนุ่มที่เดินหลงทาง ทิวพบชายหนุ่มผู้เดินหลงมาหลายวัน แต่ไม่พบทางออก ชายหนุ่มถามทิวว่า เจ้ารู้ไหมว่าต้องเดินทางไปทางไหน ทิวตอบว่า ข้าก็ไม่รู้ทาง แต่ข้ารู้ว่าการหยุดเดินคือสิ่งที่แน่นอนที่สุด ว่าจะไม่ถึงจุดหมาย ในที่สุด หลังจากเผชิญหน้ากับความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ ทิวก็มาถึงยอดผาเล้นแสง เขาพบกับพระธุดงค์ผู้ดูสงบ และเบิกบาน นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพ ทิวคุกเข่าลงและถามว่า หลวงพ่อ ข้ามาที่นี่เพื่อหาคำตอบของชีวิต ทำไมคนเราถึงทุกข์ และเราจะพ้นทุกข์ได้อย่างไร พระธุดงค์ลืมตาขึ้น และตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากใจของเจ้า ที่ยึดมั่นถือมั่น ถ้าเจ้าอยากพ้นทุกข์ จงปล่อยวางสิ่งที่ไม่จีรัง และมองเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป พระธุดงค์ชี้ไปที่หน้าผา และพูดว่า เจ้ามองเห็นโลกข้างหน้าไหม ทุกคนที่เจ้าห่วงใย ทุกสิ่งที่เจ้าคิดว่าเป็นปัญหา ล้วนเป็นเพียงจุดเล็กๆ บนโลกใบนี้ เมื่อเจ้าเข้าใจว่า ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง เจ้าจะพบอิสระภาพในใจ ทิวมองไปยังทิวทัศน์อันกว้างใหญ่เบื้องล่าง และรู้สึกถึงความสงบ ที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาเลือกที่จะกลับไปยังหมู่บ้าน พร้อมคำสอนของพระธุดงค์ เมื่อทิวกลับมาถึงบ้าน เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยปัญญา เขาไม่พยายามหนีจากทุกข์ แต่เรียนรู้ที่จะยอมรับ และปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ทิวกลายเป็นที่ปรึกษาของผู้คนในหมู่บ้าน เขาสอนว่า ทุกข์นั้นเปรียบเสมือนเมฆที่ลอยผ่าน อย่ายึดติดกับมัน เพราะในที่สุด ฟ้าก็จะกลับมาสดใส ข้อคิดดีๆจากนิยายเรื่องนี้ 1. ทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากใจที่ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่จีรัง 2. การปล่อยวาง ไม่ใช่การละทิ้ง แต่คือการยอมรับความเปลี่ยนแปลง 3. ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การไขว่คว้า แต่คือการอยู่กับปัจจุบันด้วยใจที่สงบ ถ้าเพื่อนๆชอบนิยายแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ Luckyduck โชคดีมีเป็ด ที่บรรยายเสียงโดยพี่เป็ด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เป็ดในคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน นิยายธรรมะ เรื่องสายใยแห่งธรรม อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาเขียวขจี มีบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนผลไม้ นางแสงจันทร์ หรือที่เด็กๆในหมู่บ้านเรียกกันว่า ยายจันทร์ เป็นหญิงชราที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย และเคร่งครัดในธรรมะ ยายจันทร์มีหลานชายวัย 12 ปี ชื่อโต้ง หลังจากพ่อแม่ของโต้งต้องไปทำงานในเมืองใหญ่ โต้งจึงมาอยู่กับยายในชนบท โดยความเป็นเด็กเมือง โต้งมักรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่นี่ และไม่เข้าใจว่าทำไมยายถึงใช้ชีวิตเรียบง่าย และเคร่งครัดในศีลธรรม ยายครับ ทำไมยายต้องตื่นแต่เช้า มานั่งสวดมนต์ทุกวันครับ โต้งถามขึ้นในเช้าวันหนึ่ง หลานรัก การสวดมนต์คือการฝึกจิตใจให้สงบ เมื่อใจสงบ เราจะเห็นความจริงในชีวิตได้ชัดเจนขึ้น ยายตอบด้วยรอยยิ้ม แล้วมันช่วยอะไรครับยาย โต้งยังคงสงสัย ยายจันยิ้มอีกครั้ง แล้วพูดว่า โต้งเอ้ย ชีวิตคนเรามันเหมือนแม่น้ำ บางครั้งน้ำก็ไหลเอื่อย บางครั้งก็เชี่ยวกราก การฝึกจิตใจ เหมือนการฝึกพายเรือ เราจะได้ไม่หลงทางในกระแสน้ำ วันหนึ่ง ยายจันพาโต้งไปเก็บผลไม้ในสวน ขณะที่กำลังเดินผ่านต้นมะม่วง ยายชี้ไปที่ลูกมะม่วง ที่ร่วงหล่นบนพื้น โต้ง ดูลูกมะม่วงนี้สิ มันสุกจนหล่นจากต้น ยายพูด พร้อมหยิบลูกมะม่วงขึ้นมา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับธรรมะครับ โต้งถาม ชีวิตคนเราก็เหมือนมะม่วงนี่แหละโต้ง ถ้าเราปล่อยใจให้โลภ โกรธ หลง เหมือนมะม่วงที่สุกงอมเกินไป เราก็จะร่วงหล่นง่าย แต่ถ้ามีสติ และรู้จักปล่อยวาง เราก็จะอยู่บนต้นได้อย่างมั่นคง ยายกล่าว วันหนึ่ง โต้งเลี้ยงลูกไก่ตัวเล็กๆ ที่เขาเก็บมาจากตลาด แต่หลังจากผ่านไปไม่นาน ลูกไก่ตัวนั้นก็ป่วย แล้วตายในที่สุด โต้งร้องไห้อย่างหนัก ยาย ทำไมลูกไก่ต้องตายด้วยครับ ยายจันลูบหัวหลานอย่างอ่อนโยน โต้งเอ้ย ทุกชีวิตเกิดมา ก็ต้องดับไป นี่คือธรรมชาติของโลก เราไม่ได้เสียลูกไก่ไป แต่เราได้บทเรียนว่า เราควรรักและดูแลสิ่งที่มีในปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง วันเวลาผ่านไป โต้งเริ่มเข้าใจคำสอนของยายมากขึ้น เขาเริ่มเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตเรียบง่าย และการมีสติ โต้งตั้งใจเรียน และช่วยยายทำงาน ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข เมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ โต้งกลับมาที่หมู่บ้าน พร้อมกับความสำเร็จ เขาเปิดโรงเรียนเล็กๆ เพื่อสอนเด็กๆเรื่องคุณธรรม และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ยายครับ สิ่งที่ยายสอนผมในวันนั้น ทำให้ผมเป็นคนที่ดีในวันนี้ ขอบคุณมากนะครับยาย ยายจันยิ้ม พร้อมเอื้อมมือมาจับมือหลานชาย โต่งเอ้ย ยายไม่ได้สอนอะไรหรอก ยายแค่ชี้ทางให้ ส่วนหลานน่ะ เดินทางด้วยตัวเองต่างหาก นิยายสั้นเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างยายกับหลาน ผ่านการเรียนรู้ธรรมะ และการดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยคุณค่าและความหมาย นิยายธรรมะสร้างแรงบันดาลใจ เรื่อง ยายกับหลานชายใต้ต้นโพ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท มีต้นโพเก่าแก่ที่ยืนต้นอยู่กลางลานหมู่บ้าน มาหลายสิบปี ใต้ร่มเงาแห่งนั้น ยายพุ่ม หญิงชราผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญา ยายพุ่มใช้เวลาในยามบ่าย นั่งสนทนากับหลานชายวัย 12 ปี ชื่อว่าต้นกล้า เด็กชายที่กำลังเผชิญความท้าทายในชีวิต วันหนึ่ง หลังจากต้นกล้ากลับมาจากโรงเรียน โดยใบหน้าเศร้าหมอง เขานั่งลงข้างยายพุ่ม แล้วถอนหายใจยาว เป็นอะไรไปล่ะหลานรัก ยายถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน วันนี้เพื่อนล้อผมว่าโง่ครับยาย เขาบอกว่าผมไม่มีทางเก่งเหมือนเขา ผมเลยไม่อยากไปโรงเรียนอีกแล้ว ต้นกล้าตอบ พลางกับมีน้ำตาที่เอ่อคลอ ยายพุ่มหัวเราะเบาๆ แล้วลูบหัวต้นกล้า พลางพูดว่า เจ้าเคยเห็นต้นโพต้นนี้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้โตเร็วเหมือนหญ้าข้างล่าง แต่มันยืนต้นมานาน จนกลายเป็นที่พักพิงให้คนในหมู่บ้าน ต้นกล้ามองขึ้นไปที่ใบโพเขียวชอุ่ม ที่ส่องแสงระยิบระยับในยามเย็น มันโตช้ามากเลยนะยาย แต่ทำไมถึงแข็งแรงขนาดนี้ล่ะครับ ยายพุ่มยิ้ม ก็เพราะมันหยั่งรากลึกลงไปในดิน ก่อนที่จะยื่นกิ่งก้านสาขา มันไม่เร่งรีบ มันรู้ว่าการเติบโตที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่ความมั่นคงและความยั่งยืน ต้นกล้าสงสัย แล้วผมจะทำยังไงให้เหมือนต้นโพล่ะครับยาย ยายพุ่มชี้ไปที่พื้นใต้ต้นโพ พร้อมกับเล่าคติธรรมให้หลานฟังว่า ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องขันติ หรือความอดทน มันเป็นเหมือนรากของต้นโพ หากเรามีขันติ เราจะผ่านทุกสิ่งที่ยากลำบากไปได้ แล้วผมต้องอดทนแค่ไหนครับยาย ต้นกล้าถาม เจ้าต้องอดทนต่อคำพูดของคน ต่อความยากลำบาก และต่อความท้อแท้ในใจของตนเอง ยายตอบ ชีวิตคนเราเหมือนการเดินขึ้นเขา มันอาจเหนื่อย แต่วิวบนยอดเขานั้นงดงาม เกินกว่าที่เจ้าจะจินตนาการ ต้นกล้าเริ่มเข้าใจ งั้นผมจะอดทนครับยาย แล้วถ้าผมล้มล่ะ ยายหัวเราะเบาๆ คนเราล้มได้ แต่ล้มแล้วก็ต้องลุก เรียนรู้จากความผิดพลาดเหมือนกับการปีนต้นไม้ หากเจ้าตกลงมา ก็แค่จับกิ่งไม้ใหม่ แล้วเริ่มต้นอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป ต้นกล้าเปลี่ยนไปเป็นเด็กชายที่มุ่งมั่นและอดทน เขาเริ่มตั้งใจเรียนหนังสือ และเรียนรู้ที่จะไม่สนใจกับคำพูดล้อเลียนของเพื่อนๆ เขาทำดีที่สุดในแบบของตัวเอง จนวันหนึ่ง เขาได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นในงานวันปิดภาคเรียน เมื่อกลับมาที่บ้าน เขานำรางวัลนั้นมายื่นให้ยายพุ่ม ยายครับ ผมทำสำเร็จแล้ว ยายพุ่มยิ้มด้วยความภูมิใจ เจ้าก็เหมือนต้นโพต้นนี้ ที่เริ่มจะหยั่งรากลึก และเติบโตเป็นต้นไม้ที่มั่นคง ต้นกล้าก้มลงกราบยายด้วยความซาบซึ้ง ผมจะจดจำคำสอนของยาย และพระพุทธเจ้าไว้ตลอดชีวิตครับ ชีวิตเหมือนต้นโพที่เติบโตช้าแต่มั่นคง ทุกคนสามารถเป็นต้นโพได้ หากเรามีขันติ และมุ่งมั่นในการเดินทางของเราเอง ข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้ 1. ขันติคือรากฐานของความสำเร็จ การอดทนต่อความยากลำบาก และอุปสรรคในชีวิต จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง 2. การล้มไม่ใช่จุดจบ ทุกครั้งที่เราล้ม เรามีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาใหม่ และเรียนรู้จากความผิดพลาด 3. ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น มีแต่จะนำพาความทุกข์ และทำสิ่งดีๆ ที่สุดในแบบของตัวเอง คือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปของพี่เป็ดนะ นิยายสั้นเรื่อง แม่ค้าแห่งตลาดน้ำสายใจ กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านริมน้ำแห่งหนึ่ง มีตลาดน้ำที่ขึ้นชื่อเรื่องความคึกคัก และของอร่อยที่คนจากทั่วสารทิศมาเยือน ที่ตลาดน้ำแห่งนี้มีแม่ค้าคนหนึ่งชื่อว่า แม่อุ่นใจ เป็นที่รักของชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าด้วยกัน เพราะเธอมีน้ำใจ ซื่อสัตย์ และคำพูดเปี่ยมด้วยคุณธรรม แม่อุ่นใจมีอาชีพขายขนมไทยที่เธอทำเองทุกวัน เช่น ขนมต้ม ขนมชั้น และทองหยิบทองหยอด ขนมของเธอไม่เพียงแต่รสชาติอร่อยเท่านั้น แต่ยังมีราคาย่อมเยา คนที่แวะมาซื้อของจากเธอ มักได้รับคำสอนและคำปลอบใจจากแม่อุ่นใจกลับไปเสมอ วันหนึ่ง มีพ่อค้าใหม่ชื่อนายมั่งมี เข้ามาขายขนมคล้ายๆกับแม่อุ่นใจ แต่เขาใช้วิธีลดราคามาก จนแทบไม่มีกำไร เพื่อดึงลูกค้าไปจากแม่อุ่นใจ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดต่างไม่พอใจ และมองว่าเป็นการเอาเปรียบ แต่แม่อุ่นใจกลับยิ้มและพูดว่า ขนมของเขาก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้า ถ้าเราทำดีแล้ว ลูกค้าของเราจะรู้เองว่าอะไรเหมาะสม แต่ไม่นาน นายมั่งมีก็เริ่มพูดจาให้ร้ายแม่อุ่นใจ โดยบอกว่าขนมของเธอไม่สะอาด ทำให้คนเริ่มลังเลที่จะมาซื้อของจากเธอ รายได้ของแม่อุ่นใจเริ่มลดลง จนเธอต้องหยุดขายชั่วคราว ชาวบ้านที่รักเธอต่างโกรธแค้น และคิดจะไปต่อว่านายมั่งมี แต่แม่อุ่นใจกลับห้ามไว้ ความโกรธไม่ได้ทำให้ใครชนะ แต่ทำให้ใจเราร้อนรนเหมือนไฟ เผาแต่ตัวเราเอง ปล่อยให้เขาเป็นไปตามกรรมของเขาเถิด แม่อุ่นใจกล่าว ไม่นาน นายมั่งมีก็ประสบปัญหา เพราะขนมของเขาไม่ได้คุณภาพ ลูกค้าหลายคนเริ่มไม่พอใจ และชื่อเสียงของเขาก็เริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆ สุดท้ายเขาก็ต้องเลิกขายกิจการ และยอมรับความผิดของตนเอง เขาเดินไปหาแม่อุ่นใจที่กำลังพักอยู่ริมน้ำ และกล่าวคำพูดขอโทษอย่างจริงใจ แม่อุ่นใจ ผมผิดเองที่เอาเปรียบและทำลายชื่อเสียงของคุณ แม่อุ่นใจยิ้มและตอบว่า ความผิดพลาดเป็นครูที่ดี หากเธอรู้ตัวแล้ว ก็อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ด้วยความซื่อสัตย์ ฉันให้อภัยเธอ หลังจากเหตุการณ์นั้น แม่อุ่นใจกลับมาขายขนมเหมือนเดิม ลูกค้ากลับมาแน่นขนาด เพราะความเมตตาและความซื่อสัตย์ของเธอ ช่วยสร้างความศรัทธาให้กับทุกคน เรื่องราวของแม่อุ่นใจ ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานในตลาดน้ำสายใจ ชาวบ้านมักบอกลูกหลานว่า ถ้าอยากจะค้าขายให้ยั่งยืน ต้องมีทั้งความซื่อสัตย์และการปล่อยวาง อย่าให้ความโลภทำให้ใจเราหนัก และอย่าให้ความโกรธทำให้เราเสียความดี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปของพี่เป็ด